ที่ลุงเลยใช่ไหม
อืม แล้วก็ไม่รู้ อันนี้ไม่ใช่ใช่หรอ
เฮ้ยมันไปแบบนี้
เออนี่นี่
ไม่รู้
ใช่
ไม่ใช่
ใช่ใช่ไม่เอาผมควรฟังเพลง
ก็เดิมๆไม่ต้องใส่มาแค่ลงรถบ้างก็พอ
เดิมเดิมไม่หายแล้ว โอ้ ส่งเดือนเจ็ดพันเลย
กี่ กี่เดือน
ส่งเดือนเจ็ดพัน
เนี่ยผมทำรอพอส่งได้เลยเนี่ย ดาวเท่าไหร่
โอ้ยสัตว์เลยดาวหนึ่งแสนหนึ่งแสนปีหนึ่งไม่ไหวหรอก
สวัสดีด้วยนะครับพี่กมลรัตน์ครับ
นี่ดาวเท่าไหร่
สวัสดีด้วยนะครับ
โอ้หกแสนเก้าหมื่น
สวัสดีคนดูสองคนด้วยนะครับ
รอ
ทำอะไรอยู่ครับน้องโด้
ไม่ ออกเลย
อ๋อไม่ได้ทำอะไรครับ วันนี้นี่ไม่ได้ไปดับไฟป่าครับ เพราะว่าตอนนี้ไฟหมดแล้วครับ
อืมไอ้ตัวเก้าดิแม่ตัวเก้า
รอถ้ามีคำสั่งก็ไปครับ สวัสดีคนดูเก้าคนด้วยนะครับ
อ่ามีอะไรเยอะหรอ
เข้ามาทักทายพูดคุยกันได้นะครับ
ไลฟ์เหรอเอาแล้ว
สวัสสวัสดีคนดูเก้าคนด้วยนะครับ
ทำไมวะ
สวัสดีจ้าน้องโด้ป้ารอดูอยู่นะครับผม สวัสดีครับ
อีอารอนกูอยู่อีกแล้ว
เออไม่ไม่ไม่ใช่หรอกเครื่อง
ทำอะไรอยู่คะ
โอ้ย
หกพันห้า
สวัสดีคนดูสิบเอ็ดคนด้วยนะครับเข้า
แรงวะ
แรงเลย
มาทักทายพูดคุยกันได้นะครับ
เอาเงินเท่าไหร่
ลูกใหญ่อ่ะ
เอาเงินเท่าไหร่ ปล่อยเบียร์มันเท่าไหร่มัน ปล่อยเลย
ไอ้คนนั้นแม่งอยู่นี่เหรอ
กินข้าวเที่ยงกันยังคะ กินแล้วครับพี่ ทานมาเรียบร้อยแล้วนะครับ
ไม่ได้ทำงานดีไม่มาเอาเงิน
ตอนนี้อยู่ไหนครับพี่
เหมือนสักแสนนึงนะ
อืม
ห้าหมื่นก็ไปดาวแล้ว
อันนี้ลงทุน
เข้ามาแล้วฝากกดไลค์ให้ด้วยนะครับ
เอาแบบ
<laughs> ฝากกดไลค์ให้ด้วยนะครับ
น่าถูก ไม่ไหวพันเดียว
คนที่กำลังชมอยู่นะครับถ้าว่างนะครับ
ภาษีก็แพงนะ
ตอนนี้ไลฟ์สดมีคนไลฟ์อยู่หนึ่งคนครับ คนดูเก้าคน
มันจะทำเนี่ย
กดไลค์สองคนแล้ว กดไลค์ห้าคนแล้ว ขอบคุณมากครับผม ฝากกดไลค์ให้ด้วยนะครับ <laughs> ที่ราชบุรียังหนาวไหมคะ อ๋อไม่หนาวแล้วครับ ราชบุรีตอนนี้ร้อนมากเลยนะครับ ทั้งกลางวันกลางคืนเลยครับ เพราะช่วงนี้เป็นช่วง ฤดูแล้งด้วยนะครับ แล้วก็จะมีไฟป่าเกิดขึ้นหลายจุดเลยนะครับ
เออใช่
ก็ ร้อนมากๆนะครับ ทั้งกลางกลางวันกลางคืนนะครับ
นี่คืออะไรวะ สองพันยี่สิบสองมั้ง
สวัสดีคนดูแปดคนด้วยนะครับผม ก็เข้ามาทักทายพูดคุยกันได้นะครับ
มันไม่ถูกเลย
ดีมากเลย
กูชอบทีเอ็ก
ดีรักนะ ดีแม็กเอ็กเก้า
ทีแม็กเอ็กเอ็กเอ เหมือนต้นเอ้ยเหมือนตอนที่อะ เวอร์ชัน
ตอนนี้มีจังหวัดไหนฝนตกมั่งไหมครับ สวัสดีค่ะน้องโด้สวัสดีครับผม
โอ้ยผ่อนเจ็ดพันแปด
สวัสดีครับสวัสดีครับผม
เอาเท่าไหร่ ไม่ระบุ
ชื่อลูกแก้วใช่ไหมครับ
พันสองพันเดียว
ฮะ
พันเดียว
มาพันหนึ่ง
สวัสดีด้วยนะครับ
ที่ประตูแน่เลย โอ้ยไปไหนแล้ว
ร้อนมากค่ะอ๋อร้อนเหมือนกันเลยครับผม นี่ก็ร้อนมากเลยครับ
ต้องลงได้ เนาะ
ได้ตัวนี้ได้
ไม่ใช่
สวัสดีค่ะน้องโด้สวัสดีครับผม
เออสองพันสิบอ่ะ
สวัสดีคนดูเก้าคนด้วยนะครับ
ทำเครื่องอ่านมาหน่อยเลย
ต้องทำมาแค่ไหมคะ
อืม
นราธิวาสร้อนจัดค่ะ อ๋อ น่าจะร้อนพอๆกับราชบุรีเลยนะครับ ตอนนี้ราชบุรีก็ร้อนมากๆนะครับ
มันจะตามไปเชื่อจริงอืมใช่
พี่ยื้ออยู่กับพี่เปล่าครับ ยื้อไม่ได้อยู่ครับผม ยื้อ
สี่ประตูไม่ต้องเข้า
ตอนนี้เพราะว่าพี่มาที่ทำงานครับ
พ่อก็สบายขนาด
แต่ว่ายื้อเขาเมื่อวานปวดท้องไม่สบายอยู่ครับ
เอ้ยไม่สวยถึงเปล่าเลย
น้องโด้ไม่ได้ไปดับไฟหรอจ๊ะ วันนี้ไม่ได้ไปครับผม
นะ
วันนี้ไฟตอนนี้อ่าในเขตพื้นที่เราตอนนี้เนี่ยไฟป่าดับหมดแล้วนะครับ นอกจากเขาว่าจะมีเกิดขึ้นใหม่หรือว่า
โอ้ยใครจะไปผ่อนไหวเฮีย
อ่าที่อื่นแจ้งมานะครับ
บาทสองหมื่นผ่อนหมื่นหมื่นกว่าบาท
ก็หัวหน้าก็จะแจ้งมาบอกแล้วก็จะพาไปดับนะครับ
สิบงวด ง่าย
โดยเวลาเขาเอ็ดดูวานะ
อืม
ไฟป่าดับแล้วนะครับ ตอนนี้เฉพาะในเขตลำบาชีเรานี่ดับหมดแล้วนะครับ ยังไม่มีไฟเกิดขึ้นจุดใหม่นะครับ สวัสดีคนดูสิบเอ็ดคนด้วยนะครับ ก็ฝาก กดไลค์
เจ็ดพันเท่านั้น
ไลฟ์สดให้ด้วยนะครับ <laughs> อันนี้ก็ไลฟ์สดครั้งที่สองแล้วนะครับ ใน YouTube เนี่ยผมไม่ได้ไลฟ์สดนานแล้วนะครับ เพิ่งไลฟ์สดไปคราวที่แล้วครั้งหนึ่งแล้วก็รอบนี้รอบที่สองนะครับ ได้พักแล้วดีใจด้วยค่ะ ครับขอบขอบคุณมากครับ ก็ ไม่รู้ว่าจะได้พักกี่วันนะครับ ดูอากาศแรงๆแบบนี้ดูก็น่าจะมีไฟอยู่นะครับ
เดี๋ยว
นี่ออโต้พาร์ท
ผมเหนื่อยมากเลยกลัวจะดับไฟป่าเสร็จกว่าจะดับ
นี่
ไม่หกเนี่ย
หืม กลัวจะดับไฟป่าเสร็จ
นี่
เหนื่อยครับเหนื่อยมากๆครับเวลาดับไฟป่า
นี่
พอห้าพัน
เนี่ย คือดับไฟเนี่ยมันไม่เหนื่อยนะครับมันเหนื่อยตรงที่ว่าบางทีเนี่ยมันเป็นเขาชันแล้วก็เราต้องอ่ามีเป้สะพายกระเป๋า
เออ มีต้องพันแปด
ตัวนี้เราไม่ว่า
เสบียงของเราตลอดนะครับ
อ่า
พอห้าพันดู
เออห้าพันเองโคตรถูกเลยสี่ประตูเลย
ไม่รู้ว่า
เสื้อผ้าเขาอยู่ที่บ้านหนูค่ะรอเขามาเอาเสื้อผ้าอยู่ค่ะอ๋อครับผม
สิบสี่ปีผ่อนเท่าไหร่
เสื้อผ้าเยอะใช่ไหมครับ เดี๋ยวบอกให้ครับ สวัสดีคนดูสิบสองคนด้วยนะครับ
ไม่สวยนะ
เข้ามาฝากกดไลค์ไลฟ์สดให้ด้วยนะครับผม
อันนี้อันนี้ก็สวยนะ
เข้ามาทักทายพูดคุยกันได้นะครับ
โอ้โหแต่งมาครบเลย
อืม
นี่ดูว่านี่ตัวเนี้ย แจ่มเลยผ่อนเท่าไหร่วะ
น่าหลักหมื่นมั้ง
หยอกผมเองครับสองเอง
นี่บอกเลยเปลี่ยนทั้งหมดเลยนะ
ง้อครับผม พอดียุ่มไม่สบายครับผม
สวยนะนะ ตัวใหม่ด้วยตัวเท่าไหร่วะหมดเลยวะเนี่ย
เขา
ปีสองพันสาม
เลยไม่ได้ลงไปนะครับ
ตัวเก่า
แล้วมันทำดัดแปลงเอานะปลายล่าง
ก็สวัสดีด้วยนะครับน้องน้องสองครับ
นี่ก็ดัดแปลงกันมั้ย ตัวพันสิบเจ็ด
นี่ปีสองพันเจ็ดดีแม็ก
ดัดแปลง ดัดแปลงเอา
อืม เอซี หนึ่งจุดเก้าอ่ะ
สวัสดีคนดู
เครื่องแรงดิหนึ่งจุดเก้าก็แรง
ที่เข้ามาดูใหม่นะครับเข้ามาชมใหม่ด้วยนะครับ ก็เข้ามาทักทายพูดคุยกันได้นะครับ
ชอบสี่รถ <laughs> ดูตลกเลย
สีชอบด้วย
เข้ามาแล้วฝากกดไลค์ไลฟ์สดให้ด้วยนะครับผม
นี่ดิ เนี่ยสวย
คนละไลค์ครับ
ปีสองพันสิบหก
นี่นี่ก็สวยนะ
อืม
นี่เออเนี่ยตอนที่
สี่ประตู
ที่ตัว
เต็มอ่ะ
ครับผม
มันเต็มอ่ะ
ช่วงล่างเต็มระบบ ห้องเครื่องไทเค
ที่ประตูมากนะ
เมื่อไรทำคลิปเดินป่าอีกคะ ก็น่าจะหลังจบไฟป่านะครับ
มีล็อกด้วย
ชุบด้วย
ก็จะกลับมาทำคลิปเหมือนเดิมนะครับ น้องโดยิ้มให้ดูหน่อยค่ะ
โอ้โห
<laughs> ก็ปกติก็ ยิ้ม ยิ้มอยู่แล้วครับเป็นคนยิ้มเยอะอยู่แล้วครับยิ้มหัวเราะ
โอ้
บ่อยครับ
นี่สีแดงเนี่ย
นี่น้ำเงินสวย
สีดำนี่ก็มี
ยิ้มไม่ค่อยเป็นครับ
นี่ก็สวย
<laughs>
นี่สีม่วงเนี่ยแหลมอยู่ที่ตัวตอนครึ่งวะ
น้ำเงิน
แล้วมันเดินมา
สี่ประตู
มองน้ำ ที่ตัว
ส่วนใหญ่จะไม่ค่อยยิ้มครับจะหัวเราะมากกว่าครับ
สวย
<laughs>
หมดอะไรตังค์
สองพันแปด
โก้เข้ามาแล้ว
ปีสองพันแปดด้วย
<laughs> นี่ นี
ห้องเค่รื่องโบแม่งโอ้โหดูดิ
มีโก้ก็ไม่อายใคร
โอ้ช่วงล่างไว้
ก็พูดคุยถามกันได้นะครับ
แน่นอนเลยกอง
ได้ไปกองอ่ะ
ข้างหน้ามันไม่ค่อยสวย
พวกไม่นิยมได้ไงวะ
ไม่แต่ง
มา
ไม่แต่งทำไมสวยมากวะ
เออ เออ
วีโก้เนี่ยไว้ใช้งาน
เออ
รถใช้งาน รถแต่งคนน้อยนะวีโก้นะ
เออ แต่ห้องเครื่องเอาลูกเลยนะ
อืมคงเครื่องมันแน่นอนอยู่
สวัสดีคนดูแปดคนด้วยนะครับ
หัวฉีดด้วยเป็นไง
หัวฉีดไทยไทย
ตอนนี้น้องสองอยู่ที่ไหนครับ
เยลูกได้ แต่มันรถโคตรเกินอะโบ นี่
ดูแลดูวันในตัวเนี้ย
ปีสองพันเก้าปีสองพันเก้า
จุกหมกโด่งมากแบ่งให้พี่ด้วยค่ะอ๋อ
หล่อ
ได้อยู่นะคันเนี้ย
ก็ไม่ได้โด่งนะครับ
อืม
ปกปกติ
โบเอียร์ อืม
รถวันสิบสี่นี่สวย แจ่มอยู่เลย
อืม
เต็มเลยคันเนี้ย
ไม่ไหวอ่ะ
ไม่ไปตายกระดูกรั่ว
ไม่ได้ผ่อนหลักหมื่น นะ
ๆอืม
ผมว่าไม่รู้ไม่ได้ผ่อนหลักหมื่นนะผมว่า
ตอนนี้อากาศก็ร้อนมากๆเลยนะครับ
ไม่ไหวหรอ แพงเกิน
แต่งมันเยอะจัด
เออ
เฉพาะชุดแต่งก็ไม่เท่าไหร่
นี่เราทำมากิน
แต่งเลยนะ
อืม
เดี๋ยวก็จะขอตัวลงไลฟ์ก่อนนะครับ
เริ่มเอกสารพร้อมโอน
น้องโด้เวลาเครียดทำไงให้หายคะ โหอันนี้ผมก็บอกไม่ถูกครับผม ในเวลาเครียดนี่
เดี๋ยว หล่อนะหล่อ
อืมอธิบายไม่ถูกครับผม ผมเวลาเครียดๆก็ เวลาอยู่คนเดียวก็คิดมากหนักกว่าเดิมอีกนะครับก็
รถ
ส่วนใหญ่ก็
อืม
อืมอธิบายไม่ถูกอะครับเวลาเครียดๆนี่ต้องทำไง
ก็
<chuckles> ก็หาที่ระบาย ที่นั่งชิลๆไม่มีใครมารบกวน
นะ
ตั้งสติครับ <chuckles>
อาจารย์บอกพูดอะ
กทมก็ร้อนจ้าอ๋อครับผม
อร่อย
ตอนนี้กำลังเครียดอยู่ค่ะ
แค่สองพัน สี่พัน
ก็ถ้า ถ้ากำลังเครียดก็ไม่ต้องเครียดครับ
อืม บอกพูด
<chuckles>
โบพูดที่อะไรเราอะ
จะได้หยุดเครียดครับ คือความเครียดนี่มันไม่มีใคร
ชอบสีเหลืองแม่งไม่มีตังค์ชอบเลย
ไม่มีใครสามารถหยุดได้หรอกครับ
เหลืองแม่ง
ใครอะไรอะ
ว่า ไม่ให้เครียด
อะไรจะบอกอะไร
เรื่องพวกนี้มันจะวนเวียนอยู่ในหัวครับเวลาเราเครียดหรือว่าเรา
คือว่าแม่ปัดคนตาย ไม่มีตังค์ชอบแล้ว
กังวลอะไรเนี่ยครับ
สีเหลืองไม่ชอบอยู่อะ
อืม
สองพันแปด
สีเหลืองนี่
ถ้าคนอื่นพูดเนี่ยมันจะพูดง่าย
โลกเลย
สองพัน
นะครับแต่พูดว่า
ถ้ารถสีเหลืองดีๆเลยไหมใช่
อย่าไปเครียดนะ เอออย่าอย่างงู้นอย่างงี้เนี่ย
นะ
ในร้านรถที่มันยังมีสีเหลือง
ก็คือพูดได้ครับพูดง่ายครับ แต่ว่าในหัวแล้วเนี่ยถ้าเราเป็นคนที่เรา
บริษัทเนี่ย
ถ้าเราเครียดเนี่ยเราจะ
ไม่มีหรอกมั้งได้ไปสามสี่อย่างมั้ง
แบบ
อ๋อทีนี้ไปไล่รียูทูบอะ
รู้ว่าความรู้สึกมันเป็นยังไงครับความเครียดเนี่ย
เวลานี้ยูทูบแล้วเหรอ
เราห้ามไม่ให้ไม่เครียดไม่ได้อะถ้าพี่เป็นพี่นะเก็บตัวเงียบเลยไม่มีใครสามารถติดต่อได้เลยอ๋อครับถ้าเป็นพี่นะเก็บตัวเงียบเลยไม่มีใครสามารถติดต่อได้เลยอ๋อใช่ครับเวลาเครียดๆก็อาจจะประมาณว่า
มันแบ่งกันคนหน้าฝั่ง
ไม่อยากรับรู้อะไรเพิ่มเติม
อืม
อยู่เงียบๆอยู่ให้ตัวเองสบายใจ
เออรถสองพันแปด
ประมาณนี้นะครับ
อืม
เป็นทุนสองพันยี่สิบเป็นทุนสองพันยี่สิบก็สวยนะ
อืม
บางทีก็แทบจะแบบอยู่ในโลกของตัวเองนะครับ
น่าจะทักหัวไวพวกนี้
น้องโด้เจอผีไหมดับไฟป่า
เจอผีไหมเออ
ทำไมเขาชอบเจอแต่สิ่งลี้ลับกันจังในป่าสวนผึ้งเวลาที่เขาไปนอนแคมป์กัน ใครไปนอนแคมป์กันครับ ก็ไม่รู้ครับใครเจอมั่งครับผมไม่ได้ลบหลู่นะครับแต่ผมก็ไม่เคยเจอนะครับ
โอ้โห
เพราะว่า
โอ้โหด้วยไอ้เหี้ยเอาไว้ยี่สิบตารางวะ
นักท่องเที่ยวที่มานอนแคมป์กันเนี่ยก็ยังไม่เคยเจอนะครับแต่สำหรับคนที่อยากจะสัมผัสกับบรรยากาศอย่างนี้จริงๆนะครับถ้าใครอยากจะสัมผัสบรรยากาศ
นี่มันสองหัว
บ้าเหรอ
อ่าแบบว่าวังเวงบรรยากาศน่ากลัวนะครับอยากจะนอนอ่าสถานที่อย่างนี้นะครับก็ติดต่อผมมาได้นะครับเดี๋ยวผมติดต่อหัวหน้าผมให้นะครับ
ไม่มีใครเคยใช้ว่าอะไรวะ
พอดีหัวหน้าผมนี่นั่นน่ะของจริงครับไม่ใช่คอนเท
เอ๊ะ
แล้วแต่เวลาลีก็
นต์ครับ อยู่ติดไลน์หัวหน้าผมเลยครับ
แค่
โอ้โหเนี่ยมันสวย
เชฟ
ใครอยากจะนอนสัมผัสบรรยากาศอย่างนี้นะครับ
พูดแรกๆมันคนนิยมกันเจอ
ถ้าอยากจะอ่าเจออะไรอย่างเงี้ยครับ
ประเทศมีเชฟเหรอ
แต่ถ้าถามผมนะครับผมไม่เคยเจอนะครับ
แต่ก็ได้อยู่นะ
ก็ไม่ได้ลบหลู่แล้วก็
ห่อละพันได้กันนะ
ไม่ไม่ค่อยชอบเรื่องงมงายสักเท่าไรนะครับ
เอ้ยหัวหน้าเจอทุกวันเลยวันเป็นร้อย
<laughs> หัวหน้าผมบอกว่าเขาเจอทุกวันนะครับวันเป็นร้อยเลยนะครับ
เครื่องสองพันห้า
เอาเป็นว่าถ้าใครอยากจะเจอผีเนี่ยหรือว่าอยากจะนอนสัมผัสกับบรรยากาศอย่างเงี้ยเดี๋ยวติดต่อผมมาได้นะครับเดี๋ยวพาไปนอนในที่สถานที่ของจริงนะครับ
โอ้โหจัดไปกันเลย
จะได้ไม่ต้องไปงมงายกับอ่าคนที่ไปแคมป์นู้นแคมป์นี้พูด
นี่เดิมให้เขาเครื่องเดิม
ถึงกันนะครับ
ลูกพ่อเหรอ
ของจริงเนี่ย
เครื่องนี้ว่า
ต้องของจริงเสียงจริงครับไม่ใช่การแสดงครับ
เงินราวเจ็ดพันเจ็ดหมื่นต่อเดือนนี่รอเลยตัวเนี้ย
เดี๋ยวนี้สวนผึ้งมีแต่คนล่าผี
ตอนเรียนตอน
อ๋อครับผมถ้าอย่างงั้น
สวยนะ
อันนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันครับ
ด้วยความที่เนี่ย
ผมไม่มีเวลาไปล่าเลยครับ
ด้วย
ผีสวนผึ้งดุจังพวกเด่นไปกันทีไรเจอบ่อยมาก
อาที เอาเข้า
ให้ตอนเข้าเรา
อ๋ออันนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันครับเพราะว่าเราไม่ได้เดินด้วยกันครับผมไม่มีเวลาไปล่าผีเลยครับ
โอ้โห
พวงแบบไอ้ลังอ่ะ
โอ้โห โอ้โห อะไรกันอะไรกันกล้าซื้อผมไม่กล้าซื้อไอ้เหี้ย ไม่มีตังค์ผมไม่กล้าซื้อหรอกพังไม่มีแม่งออกควาย
สวนผึ้งเนี่ย ถ้าพูดถึงเรื่องผีนี่
นะ
ไม่ใช่เลย
ไม่รู้เหมือนกันนะครับเห็นคน
รถเจอ
ๆใครๆเขาก็พูดกันว่า
เครื่องเดิมๆไม่มีที่ไหนวะ
มาเที่ยวสวนผึ้ง เพราะว่ามาพักผ่อนนะครับ
นี่รถแต่งที่มือสุดโต่งเลยอะทุกคนรวยขับอ่ะนั่นเนี่ย
<chuckles>
แต่งอะไรนะ
อืม
อยาก
เดี๋ยวนี้สวนผึ้งมีแต่คนล่าผี
แต่เครื่อง
ใช่บางทีพวกมันทำมาแล้วพวกมันผ่อนคืนไม่ไหว
อ๋อครับก็ อันนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ
ตัวนี้สวยมากเลยดู
ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ
อันนี้เขาทำว่า
แล้วก็
กูไม่เท่าไหร่นะ
เออแต่มันมันทำแค่แบบ
เออ ก็ไม่ มันบอกไม่ถูกครับสำหรับผมผม
ก็เหมือนแบบรถ
ก็ไม่เจอนะครับ
ลมเดิมแบบไปทำนู่นทำ
เออไม่
อาจจะมีนะครับ
นี่ทำอะไรก็เหมือนแบบรถเดิมไปทำสเตอร์
ผมก็ไม่ได้ลบหลู่นะครับ
อืมน่าสนใจ
ก็สเตอร์ใส่ท่อหน่อยเออให้รถมันวิ่งอ่ะ
มันสวยอยู่คนนี้
เดี๋ยวเอาเป็นว่าเดี๋ยวคืนนี้เดี๋ยวผมไลฟ์สดให้ดูนะครับ
แต่ไม่มีคนได้ไฟเป็นรถฟรีไงนะ
ว่าบรรยากาศเนี่ยเป็นยังไง
รถท่อ
เดี๋ยวผมจะล่า จะไลฟ์สดล่าท้าผีกันครับ
มันก็มันทำแค่ท่ออินเตอร์เอง
เออทำท่อเครื่องเครื่องเดิมนะ
สวัสดีคนดู สิบสอง คนด้วยนะครับ
หม้อน้ำยังเดิมเลย
เข้ามาก็ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ
ทำเป็นทุกอย่างเลย
ไม่อะไร
ครับ
พี่มะลิวัลย์อยู่กทมอยู่ตรงไหนครับพี่
แต่คันนี้แม่งสี่แสนสี่แสนกว่าสี่แสน
เท่าไหร่ครับ
สดสี่แสน
แต่
พ่อไหม
พี่ชอบไปเที่ยวสวนผึ้งมากค่ะ ที่เที่ยวเยอะดีค่ะ อ๋อ ใช่ครับผม
นี่
สวนผึ้งที่เที่ยวเยอะมากครับ
ไปหลังนู้นนะ
ตอนเดียวอะ
ส่วนใหญ่จะเป็นที่กางเต็นท์ อ่า ติด
อันนี้สวยนะ
ลำธารติดห้วยนะครับ ที่นักท่องเที่ยวชอบมาพักฤดูร้อนกันนะครับ
เครื่องทำมา
เพราะว่าตอนกลางคืนเนี่ยจะมีบรรยากาศที่หนาวนะครับ แล้วก็อยู่ติดห้วย กลางวันก็นอนแช่น้ำ
ครับผม
มีทำไว้หรอ
เย็นเย็น ๆ ครับ ก็คือบรรยากาศคือรวม
ไม่รู้ผมไม่เก่า
ๆ แล้วดีมากครับสำหรับการ
ที่สี่คูไม่ดู
มาพักผ่อนหย่อนใจนะครับ ผมคนหนึ่งนี่เป็นคนที่ชอบธรรมชาติมาก ๆ ครับ เพราะผมว่าคำว่าธรรมชาติบำบัดมีอยู่จริงครับ เวลาเราไม่สบายใจหรือว่า
นี่ตัวนี้ มีอะไรตัวการทำรอ
อ่า
เราเปลี่ยนกระจังหน้าละ
เวลาเราไม่สบายใจหรือว่าเรากลุ้มใจ
ทำใหม่
อะไรพวกเนี้ยครับ ก็ไม่ได้ซีเรียสเครียดอะไรมากมาย หา อะไรเย็น ๆ กิน
ทำเปลี่ยน
ริมห้วยลำธาร อย่างเงี้ยครับก็ชิล
ไม่หรอก
ๆ ไม่ต้องคิดมากครับ มองธรรมชาติให้ไกลนะครับ แล้วก็ ไม่ต้องไปคิดมากอะไรนะครับ
อืม
น่าสงสารผีสวนผึ้ง <chuckles>
ผ่อนห้าพันเองเว้ย
เออ
เจ๋งเว้ย
อันนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันครับ
มันเคยได้ทำ
ไม่ชอบเสียง
ตัวเยอะเลย
เบอร์เก่า
ต่อสองพัน
ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ตอนนี้มี สิบแปด ไลค์แล้วครับ ใช่ค่ะเวลาเครียดธรรมชาติบำบัดดี
ได้
ที่สุดใช่ครับผม ผีไม่ได้หลับไม่ได้นอนเลย <chuckles>
ดีอ
ใช่ครับผมว่าถ้ามีคนล่าผีเยอะๆเนี่ยผีจะไม่ได้หลับไม่ได้นอนเลยครับมีแต่ผีครับส่วนผึ้งเนี่ย
เป็นระบบ
อืมเนาะ
ก็ ผีอาจจะนอนกลางวันก็ได้ครับกลางคืนเนี่ยผี
อืมรถเรา
มาหลอกหลอนชาวบ้านครับ
สองพันยี่สิบ
มึงเชียร์ป้ายแดงด้วย
กลางวันผีก็จะนอนก็อาจอาจจะเป็นอย่างนี้ก็เป็นไปได้นะครับ
แต่ผ่อนเหนื่อยมั้ง
ไม่ได้บุกเหรอ
อืมไม่อะไรเยอะจริง
ห้าแสนสามหมื่น
ๆฝากกดไลค์ให้ด้วยนะครับคนที่เข้ามาดูแล้ว
โอ้สอง
<chuckles> ตอนนี้มีสิบเก้าไลค์แล้วนะครับ
แพงนะ
โบสองพันยี่สิบเนี่ย
อืม
นี่สองพันยี่สิบ เนี่ยตัวใหม่เลยเนี่ย
ตัวเดียวของเรา
อืม
จังหวัดจังหวัดอื่นมีผีมั่งไหมครับตอนนี้เนี่ย
ไอ้ต้นตัวสองพันสิบเก้าเนี่ยเหรอ
อืมเราผ่อนตอนนี้ผ่อนเขาผ่อนมาอยู่ดี
ที่พี่กมลรัตน์อยู่มีผีไหมครับ
โอ้หลายปีแล้ว สองปีสามปีแล้ว
ขอบคุณที่กดไลค์ให้ด้วยนะครับตอนนี้มียี่สิบไลค์แล้วนะครับขอบคุณมากครับผม
ราคามันราคา
ขอบคุณพี่ๆคนดูที่กดไลค์ให้ด้วยนะครับ
เนี่ยรถตันเดียวนะ รถมันคันหนักรถ
ผีไม่ได้หลอกนะ
จัดเลย
คนไปหลอกผีเอง <chuckles>
วิ่งได้ วิ่งได้แป๊บเดียวพัง
นะ
ผมผมไม่ได้ไปหลอกผีนะครับ
ผม ผมว่าเผื่อๆรถคันนี้ไม่เอาลงข้างล่างเลย
แต่ก่อนมีแต่ผีหลอกตอนนี้มีแต่คนไปหลอกผี <chuckles> สงสัยผีโดนแก้แค้นคืนครับ <chuckles>
ดูดู ดูดูใบพัดไม่อยู่
ที่อีสานไม่เคยเห็นนะคะอ๋อครับผม ตอนผมอยู่สุพรรณก็ไม่มีเหมือนกันนะครับผีหลอกเนี่ย
แล้วจะกินได้ไหม
เพิ่งกลับมาเจอสวนผึ้งครับสวนผึ้งนี้น่าจะเยอะครับ ถึงแม้ไม่เห็นด้วยสายตาแต่ผมก็เห็นคนอื่นเห็นกันก็ผมก็ไม่ได้ลบหลู่อะไรนะครับ
นี่ไง
มันไม่ไหน
ทำร้อยเนี่ย
เพราะว่าการลบหลู่เนี่ยเป็นสิ่งที่ไม่ดีนะครับ
ของแสนมั้ง ไม่รู้นะพี่ร้อนด้วยนะ
เราจะเชื่อไม่เชื่อของอย่างเงี้ยมันอยู่ที่ใจเรานะครับ
ไอ้ครอบครัวเราเนี่ยนะ
อืม หกแสนกำ ถูกหวยสักสักใบหนึ่งอะซื้อได้แล้ว
ซื้อได้เลยไม่ได้ซื้อลอตเตอรี่กี่โมงแล้ว
ผีหลอกยังไม่เจ็บเท่าคนหลอกนะคะ
ใบสองแล้วยังไม่มา
ใช่ครับผมผีหลอกนี่ไม่เจ็บเท่าคนหลอกครับ
เนี่ยพี่บอกตัวตัวแข่งไง
ทุกวันนี้ไม่มีอะไรน่ากลัวไปกว่าคนแล้วครับคนเนี่ยน่ากลัวสุดแล้วครับ
แข่งแข่งเนี่ย
ถามว่าผีนี่หลอกหลอกเราก็ทำอะไรเราไม่ได้แล้วครับแต่ถ้าคนนี่โอ้โฮ
ที่จะเข้าตุกสามแสนซื้อได้เลยเนี่ยคันเนี้ย
หลอกเราไม่พอหลอกคนอื่นอย่างงู้นอย่างงี้มีเยอะ
วันนี้แล้ว
ปีสองพันแปดสามแสนแปดหมื่น
นะครับถ้าเป็นคนเนี่ย แต่ถ้าผีเนี่ยไม่เท่าไรนะครับ
ก็ตีไปสี่แสนเลย
แต่ถ้าเกิดว่าเป็นคนนี่
ไม่มีแฟนก็พอเนาะ มีโต
หลอกทั้ง หลอกเราแล้วก็หลอกคนอื่นได้อีกนะครับ บางทีหลอกให้คนอื่นเชื่อในสิ่งที่เขาพูดอย่างนู้นอย่างนี้ก็มีนะครับ
มันหนึ่งไปแดง
เพราะว่า
เนี่ยตัวเป็นต้นของพี่ต้นตัวนี้เนี่ย
บางทีเนี่ยเขาหลอกแล้วว่าไปหลอกให้คนอื่นคิดตามอีกเชื่อมันเขาอีก
เนี่ยปีสองพันยี่สิบ ของพี่ต้นเป็นหนึ่งจุดเก้า
แต่ถ้าเป็นผีเนี่ยเขาหลอกแล้วเขาก็หลอกแค่เราไม่ได้อะไรมากมาย
เวฟตัวพันเนาะ
เออของพี่ต้นหนึ่งจุดเก้า
เขาก็ทำตามหน้าที่เขาไป ใช่น้องโด้พูดถูกค่ะ <chuckles> ก็ไม่อาจจะไม่ถูกก็ได้นะครับ
แต่ตัวนี้แหละ ตัวไฟคู่ไฟท้าย
ใช่ของพี่ต้นอ่ะมันเป็นหนึ่งจุดเก้าต้นอ่ะ
ไฟคู่ไฟท้ายปืนกันนะ
ใช่ตัวเดียวกัน
มันเป็นดาวมันแสนเลยนะผม
อ่า เราผ่อนกับพันห้าไม่ไหว
ถ้าเราพอก็ส่งได้นะ
อืม ต้องหาพวง
สวัสดีพี่ๆคนดู สิบสอง
แต่
คนด้วยนะครับเข้ามาทักทายพูดคุยกันได้นะครับ
เออเมียมันต้องทำงานได้มันต้องเดือนละหมื่นกว่า
ช่วงนี้ก็ยังไม่มีเวลาทำคลิปเลยนะครับ
ตามตรงหมอหมอเนี่ยนะ
ก็ยัง
หมอที่
แจ๊กแจ๊ก
ยังติดงานอยู่นะครับ ก็ฝากเข้าไปชมคลิปที่ลงลงไว้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นวิดีโอช็อตหรือว่าวิดีโอปกตินะครับ
ไม่
ก็ฝากเข้าไปชม อ่า เข้าไปกดไลค์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ เพราะว่าผม
เออสวย
บางคลิปผมอาจจะลงแล้ว
เดิม
อ่า พี่ๆอาจจะไม่ได้เห็นก็ได้นะครับ เพราะว่าคลิปหลังๆนี้ผมไม่มีเวลาทำคลิปแล้วเวลาลงเนี่ย
สีทองแจ๊สเยี่ย
ยอดวิวหายไปเยอะมากๆเลยนะครับ ยอดวิวบางทีแทบจะไม่ถึงร้อยเลยนะครับ
สีเงินสีดำสีขาวสวย
ว่าตอนนี้ทำอ่า
น้ำเงินดำขาว
ดับไฟป่าอยู่นะครับ
สีทองสวย สีแดงก็สวยนะ สีมันจ้าดีนะ
อืม
แต่รถแต่งนะแต่รถธรรมดานี่เราเลยก็สี
ฟังยัง
สี่แสนห้าหมื่นเก้าพัน
แปดพัน
เฮ้ยไปซื้อแค่แสนเดี๋ยวดู ตัวเนี้ย
ใช่เหรอ
เออไม่ใช่ตัวนีู้
สวัสดีคนด
ของพี่ตัวเก่า
รถพี่
เก้าคนนะครับ
แน่
ดูเรือของของของเนี่ยของสุพรอ่ะ ดีอะไรกัน
แต่แต่ห้องมี
ฝากกดไลค์ไลฟ์สดให้ด้วยนะครับ
พอนะ ไม่
ไอ้ที่สองเออของพอเรื่อง
เนี่ยเดิมๆเนี่ยแต่ก่อนเนี่ยคันเนี้ย
นะ
เนี่ย
ทำซีเนี่ย
แต่พี่สาวชอบดูคลิปน้องโด้ค่ะ
เราทำที่ทำมา
เป็นตัวของตัวเองดีค่ะ อ๋อ ใช่ครับ ขอบคุณมากครับพี่
ขายที่ซื้อรถแม่ง
ขอบคุณที่เอ่อ
ปักใต้
ดูคลิปผมนะครับ
เนี่ยเดิมๆเลยคันเนี้ย
ครับผม
ใช่
นะ
ขายที่ซื้อรถแม่งเหรอวะไอ้สัตว์ขายละ
ถ้าจบทำไฟป่าแล้วก็จะทำคลิป
หนึ่งไร่
ยังไม่ได้พี่หนึ่งไร่
เรื่อยๆนะครับ
ห้าไร่ขายไม่หมดเลย
จะกลับไปทำคลิป อ่า เกี่ยวกับวิถีชีวิตของคนบ้านนอกนะครับ หรือว่าอยู่ ตรงแถวบ้านเกิดพ่อแม่นะครับ
ขับแล้วเลยเป็นไหมฮะ
ขับไม่เป็น
อยู่ในป่าเลยครับ
ไม่ขับเลย
เออเหรอ
แต่ไม่ได้ไปทำโลเออโลพอไปแค่นี้นะเราผ่อนเงินเจ้าที่นครปฐม
เพียงแต่ตอนนี้ไม่มีเวลานะครับ
มันเป็นดาวห้าหมื่นนี่อีซูซุมันขนาดไหน
ใช่
ไอ้ชายไง
ที่ไหน โอ้ย โอ้
เครื่องเดิม
แพง มันตอนเดียวมั้ง พอ ร้อยครึ่ง
เผื่อใครมีอะไรจะถามก็ถามได้นะครับเข้ามาอ่าทักทายพูดคุยกันได้นะครับหรือว่า
โอ้โหตอนเดียว
สงสัยอะไร
ไม่ไหวหรอก
แถวๆสวนผึ้งหรือว่ายังไงก็ถามผมได้นะครับ
ไม่ไหว ขี่ไปได้ไม่ไกล
วิ่งไกลก็ได้
สวัสดีจ้าน้องโด้วันนี้ไม่ได้เข้าป่าดับไฟเหรอคะ
รอเลยหน้า มา
วันนี้ไม่ได้อ่าไปดับไฟครับพี่ ว่าตอนนี้เนี่ยเรา
นี่ฟุตบอลด้วย
วันวันนี้นี่เราพักผ่อนนะครับแล้วก็ลาดตระเวนเฉยๆนะครับ
โอ้ยเจ๊ เอาแม็กใหม่แม็กใหม่
คือตอนนี้ไฟหมดแล้วนะครับ
อือหือเครื่อง
นอกจากว่าจะมีไฟเกิดขึ้นมาจุดใหม่นะครับ
อ๋อ
ถ้ามีรายงานหรือว่าแจ้งมาเราก็ต้องไปนะครับ ชอบคลิปที่ ไปเก็บ ผักกับแม่กับย่าอ๋อครับผมขอบคุณมากครับ
ตอนไปกล้ากูคันนี้ ไม่จะซื้อแล้วแหละหาเอออะไรอะไรขนาด
หลังจากนี้ก็คงไม่เห็นคลิปที่เก็บผักกับย่าแล้วนะครับ
ดูดิ
เออ
ตั้งแต่ย่าผมเสียไปก็
ลงเนี่ยลงสนามเนาะ
เออไอ้พวกนี้เอาลงสนาม
ตรงนั้นผมก็ไม่เคยไปเก็บผักอีกเลยนะครับ
มีประมาณเก้า โบสองพัน
ดูสิวะขี่กลับบ้านแม่งพ่อปลา
ย่าผมทีแรกบอกว่าจะพาไป
บริษัท
ปากโคตรได้เลย
อ่า จะไปหาผักในป่าอย่างงู้นอย่างงี้เขาก็บอกคุยกับผมว่าเยอะแยะครับแต่สุดท้ายเขาก็มาจากไปก่อน
ห้องเครื่องไม่ได้ทำ ไม่มีห้องเครื่องเดิมนะ ไม่ได้ทำเครื่อง
น้ำตาไหลไหมพี่โด โด
หือ
น้ำตาไหลไม่เป็นไรเลยพูดถึงยาก
แต่มันหล่อนะขาไปจอดแล้วก็เปิด
อืม
ฝากกดไลค์
เปิดฝากระโปรงหน้า
ฝากกดไลค์ไลฟ์สดให้ด้วยนะครับผม
หล่อเลยนะจริงๆ
คนที่เข้ามาดูใหม่นะครับที่ยังไม่ได้กดไลค์
ร้านน้ำมันด้วย
สู้ๆเพื่อเป็นกำลังใจให้นะครับขอบคุณมากครับพี่ รอติดตามดูคลิปอยู่เป็นกำลังใจให้นะคะครับขอบคุณมากครับ
ทำงานคน เนี่ยเดิมๆอันเนี้ย ตอนนี้ด้วยตอนครึ่งด้วย
ครับ
แคบด้วย
ผ่อนเป็นหมื่นนู้นไม่ว่า
ดีแล้ววะ
ปีสองพันยี่สิบ
เนี่ยสวยอะไรกันเนี่ย
เอ้ยทำมาใหม่
ทำไมเนี่ย เอ้ยคือ
เอ้ยเดิมเดิม
เดิมๆเลยแค่เปลี่ยนในหัวข้อนั้นหน่อยนะครับ
อืม
หัวข้อเครื่อง
ก็ทักทายพูดคุยกันได้นะครับ
ไม่ได้ทำเลย
ย่าเสียแล้วเหรอคะเสียใจด้วยค่ะอ๋อครับผม
มอเตอร์ไซค์ดาว
ย่าผมเสียตอนปีใหม่นะครับ ย่าที่ผมเคยไปถ่ายคลิปเก็บผักด้วยกันนี่แหละครับ
เชฟปีไหนวะเนี่ย
พอดีวันนั้นผมจะลงไปทำโต๊ะจีนนะครับไปแต่ไปเพิ่งลงไปวัน
โอ้ยเชฟตาหวาน เออปีสองพันสิบเอ็ด
เดี๋ยวก็ได้ข่าวมาว่าย่าไม่อยู่แล้วนะครับ
วันนี้ก็เปิดแล้ว เชฟตาหวาน ห้าพันใช่หกปี ห้าพันหกปี พัน
ต่อไปก็คงไม่ได้ดูคลิปผมกับย่าแล้วครับ
ผ่อนเท่าไหร่ห้าพัน
ดีครับ
มี อือ ตรงที่เคยไปเก็บผักกับย่านี่ผมเคยไปถ่ายคลิปตรงนั้นอยู่ สอง ครั้งนะครับที่
ตกปีนี้หก
ตรงบนภูเขาที่ว่า
สิบโอปีนี้
ย่าปลูกผักไว้นะครับย่าผมนี่เป็นคนขยันมากครับ
กี่เดือน
แล้วก็แข็งแรงมากครับ
โอ้
แต่อยู่ ๆ แบบ
สิบสอง
จากไปกะทันหันอย่างงั้นครับ อไม่
ปี
ไม่ได้คิดว่าจะไปเร็วขนาดนั้นนะครับ
เออ
หกปี
เวลาแกว่าง
สอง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 สี่สี่สองสามสามสิบหกสองสี่สี่แปดสองห้าห้าสองหกหกสิบแปด
ๆ แกก็ไปถอนหญ้าปลูกผัก บนเขาของแกเนี่ยครับ
ใช่
สิบสอง
คลิปที่เก็บผักกับย่านะครับ เป็นคลิปสุดท้ายที่ได้อยู่กับย่านะครับ
เจ็ดสองก็ไหว
ห้าพัน
พี่ไปกินก๋วยเตี๋ยวก่อนนะ เดี๋ยวเข้ามาดูใหม่ค่ะ ครับ ขอบคุณมากครับผม
โอ้ยสามแสนหก
แสนหก
เสียใจด้วยนะย่าไปสวรรค์แล้ว
ได้อยู่
อ๋อครับผม
ตก
ขอบคุณครับ
ทำไมนะ
อืม
เออเห็นไหม ปล่อยครึ่งเอ้ยสวยด้วย หมดเลยผมผมอ่ะ
แล้วมันก็ทำขึ้นมา
ผมขอจบไลฟ์สดเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ
เป็นดาวด้วยนะ นี่ไงเบ็ดเสร็จตก สองแสนห้าหมื่นเก้าพัน
ก็สดไงสดก็ผ่อนมันต่างกันด้วย
เออผ่อนเท่าไหร่นะเมื่อกี้